เฮ้ยบูช่วยด้วย โอ้
แค่กินนี่ก็ไปเลยได้นี่
ใช่
เขาเรียกว่า
พี่น้อง อันนี้ไปหาซื้อในเซเว่นกับบ่มี ก็เลยสั่งมา เขาบอกว่าเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลก เผ็ดแบบว่าใครกินได้เกินสองคำนี่คือเก่ง
เบอร์หนึ่งเหรอ
ใช่เบอร์หนึ่งเผ็ดกว่ามาม่ากล่องน้ำอุ้ยน้ำลายไหล
เออ
เออเดี๋ยว
อุ้ยลืมติดไหมไม่เป็นไร
เออ อืม
ขอดูสัก2 นาที
ได้อยู่
ยังไม่เผ็ดหรอกยังไม่เผ็ดหรอก
ทำไมเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลก
อันนี้
ครับเขาบอกว่าสองคำคุณก็ตายแล้วโฆษณาเกินจริง
เกิน
โอ้พี่คิดอะไรอยู่
อืม
โฆษณาเกินจริง
ที่สุดในโลกนะเธอ
โอ้ยพี่ภูมิสั่งอ่ะผมบอกให้
เดี๋ยวเรามาดูภาพกันอีกสัก2 นาที เผ็ดจริงเหรอ
อืม
โอ้แต่ว่าพี่ลูกเป็นคนกินเผ็ดจริง
มนุษย์พอแล้ว
นั่งก่อนนั่ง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 ก่อน
เออ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่ต้องนั่งหรอกค่ะ ไปหาน้ำก่อน
เผ็ดไหมเผ็ดจริงเหรอนี่น้ำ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 
ฮัลโหล
ที่เหลือของมึงเนี่ยเหรอ
เฮ้ยน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
ดูสู้ๆนี่นี่
เออ
ดูอาการก่อนดูอาการก่อน
ดูอาการกันดูอาการ
ผมไม่ใช่คนที่จะวูมวามเข้าไปทำอะไรโดยที่ไม่คิด
ไม่พี่กินเลย
จริงใครกินเผ็ดบ้างแถวนี้เรากินเผ็ดไหม
ไม่ได้กินเผ็ดครับ
นี่ไงเดินเข้ามาพอดีเลย
เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้วเขายินว่าเป็ด
อ๋อเผ็ดเผ็ดไม่ได้เป็ด
บูด บูดมันเผ็ดมาก
อ๋อ
เป็นห่วงเลย
มันจะเผ็ดแค่ไหนเชียว
นุชมันร้อนนะนุช
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยอย่าบอกนะ
แค่กินนี่ก็ไปเลยได้นี่กระเพาะกู
กินให้หมดเลยนะหนู
ไปกินน้ำหวานลง
เดี๋ยวมันจะมา
มันจะแค่ไหนเชียวมาม่าเผ็ดเนี่ย
ไอ้สายกูชอบมาก
กูสมควรตาย
โอ้มันขึ้นน้ำก้น
ใช่
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไม่ไหวทั้งทุกคนเลย
แทงเข้าไปเลย
กูดับไฟก่อนกูดับไฟก่อน
ดับไปอ่ะ
กูดับไฟก่อนกูดับไฟก่อนเฮ้ยไฟก่อนกูดับไฟกูดับไฟก่อน เอาจริงคือกูเป็นคนกินเผ็ดมากมากไม่ได้
เดี๋ยวลง อีพ่อกินแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ทำไมออกัสถึงเป็นห่วงอีพ่อไม่เป็นห่วงป้านุชนะคะ
พี่กลัวพ่อตาย
แล้วไม่กลัวป้านุชตายเหรอคะ
ไม่ อุ้มหน่อยตัวเอง
ว้าว
จานเป็นอะไรจาน จานทำอะไรจานจาน
เฮ้ยบูช่วยด้วย
นุชมึงมักเบิ่งหมอลำมันบ่ โอเค
หูดับนั่นเลยกูว่า
เอาผ้าจากองค์
มันเผ็ดเกินมนุษย์ทั่วไปได้กินแต่ว่า
โอ้ย
ใครที่แบบว่าอยากลอง เขาเรียกว่า ประสบการณ์ชีวิตโอ้โหเยี่ยม
ขอพูดนะว่า อย่ากินเกินสองคำจริงๆด้วย มันตายได้เลย
แล้วมันร้อนร้อนท้องด้วย
ไม่
อืม
กูขอพูดเลยว่าอย่าซื้อ